สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ พาพี่วินพี่ ใหม่มาหาปลากินกันนะครับ ที่เขื่อนลำพระเพลิง มันดำยิงปลากลางคืน แต่ว่าลมโคตรแรงเลยยันใหม่ครับยันใหม่สวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่วินนะครับ เดี๋ยวเราลงเล่นน้ำแป๊บนึงนะลมแรงครับไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าขอติดตามดูกันจับไป
หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดำกันนะครับ จะใช้ฉมวก อีจึกนะครับ เขาเรียกว่าอีจึกนะครับ เป็นฉมวกลูกติดนะครับ ตัวนี้ยิงไปแล้วลูกจะติดอยู่ปลายปืนนะตัวนี้ สำหรับเอาไว้ยิงปลาเล็กปลาน้อยยิงกุ้งนะครับ วันนี้น้ำใสอยู่นะครับ แต่ว่าคลื่นแรงมาก ด้านบนคลื่นแรง แต่ดำลงไปในน้ำใสนะครับ ดำมาเจอปลากดนี่ครับ อยู่ใต้หิน แต่ดูแล้วตัวเล็กครับ ตัวนี้ไม่เอานะฮะ ปล่อยให้นอนโตตอนนะครับ โตโตขึ้นมาแล้วค่อยมาเอา ก็ส่องหาไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เจอตัวที่เรา ต้องการนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยเราก็ปล่อยผ่านนะครับ ดำน้ำยิงปลา ดำกลางคืนใช้ไฟฉายส่องเอา แบบนี้นะครับ ถ้าน้ำใสมันก็จะเห็นสวยนะ แต่ถ้าน้ำขุ่นมันก็จะมอง ยากไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าน้ำใสมันก็จะเห็นก้อนหินอะไรเงี้ย ดำค่อยๆดำตีฟิน แล้วก็ส่องซ้ายส่องขวาไป ถ้าเจอปลากดมันจะสะท้อนขาวเลยแหละ สังเกตดูนะครับ ส่องไฟมานี่เห็นไหม มันจะขาวๆแบบนี้เลย แล้วให้ค่อยๆไหลเข้าไปหามันนะครับ จังหวะนี้ผมยิงแล้วก็มันแบบโดนจุดน็อกแล้วมันก็ขาดนะ ผมก็เลยซ้ำอีกทีหนึ่งปึ๊ก เห็นไหม ข้อดีของ อีจึกนะครับ มันจะขึ้นไว ขึ้นลูกได้ไวนะครับ เพราะว่ายิงไปแล้วลูกจะติดอยู่ตรงปลายนี่ เราสามารถขึ้นได้ไว ยิงได้ แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ได้อีกแล้วนะครับ ปลากดนะครับ นี่เจออีกแล้วนะครับ ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างไวนะฮะปึ๊บปั๊บปั๊บเข้าซอกหินปึ๊บโผล่มาตรงนี้ บัฟเข้าให้ เรียบร้อยดีครับ ลองออนแอดออนแอดเลย ปลากดเหลืองครับ ใช้สวยๆฮะ จัดไปพี่น้อง ดำกันต่อไปครับ ค่อยๆตีฟินไหลไปเรื่อยๆ ถ้าเจอปลากดปุ๊บ ตีฟินแล้วก็ปล่อยให้ตัวไหลเข้าไปหาปลานะ อย่าไปตีฟินแรงๆเข้าไปหามัน ถ้าไม่งั้นมันจะตื่นนะครับ ถ้ามันได้ตื่นแล้วมันจะไปแบบ ไม่หยุดเลยแหละปลากด สังเกตดู ตอนนี้ผมยิงแบบนิ่งๆนะ แล้วจะ มาดูช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้จะเป็นแบบ ไม่ได้ยิงปลาแล้วพอมันตื่นมันจะไปแบบปุ๊บไปแบบไม่ได้รอเราเลยอ่ะ สังเกตดูนะครับ คือต้องแบบ เข้าหาปลาแบบนิ่งๆอ่ะ ปลากดอ่ะ ถ้าไม่งั้นมันจะเปรียวนะครับ นี่นะ ดูสังเกตดูนะครับ พอเห็นปลาแล้วปุ๊บ ค่อยๆตีฟินไหลไป จังหวะนี้ผมจะเหนียวแล้วมันออกปุ๊บ แล้วก็ ไม่ทันแล้ว นี่ครับ วิ่งปึ๊ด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  ไม่หยุดเลย ขนาดฟินผมยาวๆนี่ตีไม่ทันมันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบถ้าเจอปลาแล้วต้อง ค่อยๆไหลเข้าไปหามันนะครับ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ สำหรับการดำน้ำยิงปลากดตอนกลางคืนนะ นี่นะครับ ปึ๊บ โผล่มานี่ บั๊บเข้าให้เรียบร้อย จังหวะนี้หลุดนะครับ ก็ขึ้นมาหายใจก่อนครับ เกือบ ใจขาดเมื่อกี้ ขึ้นยางใหม่แล้วก็ลงไปซ้ำเอาอีกทีนึงนะครับ ดำลงไปว่ามันจะเจอตัวมันไหม พอกินโดนแล้วมันขาดนะ อยู่ไหน นี่นะครับ เห็นตัวแวบว่ายเข้าก้อนหินครับ หามุมยิงก่อนครับ ยิงไม่ได้ฮะ ดูฝั่งนี้ก็เห็นแต่หนวด ฝั่งนี้ก็เห็นหาง หมดลมหายใจก่อนครับ แล้วขึ้นมาหายใจก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันเหนื่อยฮะ ดำได้ไม่นาน พอขึ้นมาหายใจปุ๊บ แล้วก็ ดำลงไปใหม่ครับ ปึ๊บ หัวมันอยู่ทางนี้นี่หว่า ส่องดูสิ ไหนหัวมัน นี่เห็นหัวมันแล้ว โชว์เข้าให้ เรียบร้อย อีกหนึ่งตัวครับ ปลากด ไซส์สวยๆครับ ไซส์นี้กำลังย่างเลยนะ ปลากดเหลืองลำพระเพลิง จัดไปพี่น้อง ดูคลื่นดิ ซัดตุ้มตุ้มด้านบน วันนี้ มาแบบเจอสภาพ อากาศแบบไม่เอื้ออำนวยนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะพาพี่วินไป ข้างในเขื่อน เอาเรือเข้าไปแล้วก็ไปหาจับปู แล้วก็ไปดำปลาด้วย ปิ้งปลากินกันอยู่ข้างใน แต่ว่าพอมาถึงเขื่อนเนี่ยน้ำ
คลื่นแรงครับโคตร
เป็นคลื่นแรงแบบนี้นะโลอารมณ์มันแรง
ดีๆได้ปลาได้ คลื่นเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนแผนไม่ได้เอาเรือออก
บุ้มบุ้มบุ้มนะ
แล้วก็เลย บอกให้พี่วินกับพี่ใหม่ก่อไฟเลยแล้วก็ดัง แล้วก็ ก่อไฟเสร็จแล้วก็ดำอยู่ ตรงซอกที่จอดเรือนั่นแหละ ก็เอาแค่พอได้ปลาเผาปลาย่างกินกันแล้วก็ ขึ้นมาย่างปลากินกันอยู่ริมน้ำเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็มาเที่ยวหาได้นะ ที่เขื่อนลำเพิง อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วงนี้ก็พอได้อยู่ครับเพราะว่าน้ำยังใสอยู่ ดำยิงปลากดนะครับ เยอะนะปลากดที่นี่ถ้าจะเอาจริงๆนี่คือ เยอะมากนะครับดำยิงปลากด อันนี้จะเป็นปลาบูนะครับปลาบูก็เนื้ออร่อยครับ ตัวอย่างนี้ก็น่ากำลังเผาเลยกำลังน่ากินอ่ะ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับปลาบู เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ นอนนิ่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โบ๊ะเข้าให้ ปลากดครับไซส์สวยๆอีกแล้ว สำหรับ ไฟฉายและก็ อีจึกนะครับที่ร้านเอกไดวิ่งก็มีจำหน่ายนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 0884597467 นะครับ โทรมาสั่งซื้อได้เลยมีของพร้อมส่งครับ ยิงง่ายๆแบบนี้เลยยิงปลาเล็กปลาน้อยนะอีจึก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 แบบนี้แหละ วันนี้คลื่นแรงดำน้ำลึกๆไม่เจอปลานะ มาเจอปลาอยู่ขอบฝั่งนะครับน้ำประมาณสักประมาณเอวนี่แหละ เพราะว่าผมดำไล่ลงไปลึกแล้วผมก็ตีฟินอ้อมขึ้นมาหาที่ตื้น จะเจอปลาอยู่น้ำตื้นๆนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ดำออกมาด้านนอกจากซอกที่จอดเรือนะคลื่นแรงมากผมก็เลยพอเอาแค่นี้ดีกว่าพอได้ปลาย่างละนะฮะ เดี๋ยวเราไปย่างปลากินกันครับ
นี่นะครับผลงานวันนี้ ปลากดนะครับดำแป๊บเดียวครับคลื่นมันแรงมากเลยครับวันนี้
ไม่ถึงชั่วโมงมั้งถึงชั่วโมงไหมเนี่ยมันเนี่ย
บรรยากาศไม่เป็นใจ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
โอ้โห
ได้10กว่าตัว พอได้ให้พี่วินกับพี่ใหม่ย่างกันอยู่ ถัดไปครับเดี๋ยวย่างปลากินกันสดๆนี่แหละหวานเจี๊ยบปลากดนะ
ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่หมัน
จานใหม่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อื
บอกแล้วมากับเอกไดวิ่งบ่ต้องย่าน
จานเอกบอกตำ อะไรนะ
บ่ต้องย่านมากับเอกไดวิ่งอ่ะ
มาก็อีกได้วิ่งตำน้ำจิ้มรอเลย
เห็นไหมผมบอกให้ก่อไฟรอเลย
จากแมนโมแมน
<laughs> ของแท้ของแท้ <laughs> จัดไปเดี๋ยวย่างปลากินกันครับ ก่อไฟรอเลยนะครับอันนี้ ได้ปลาขึ้นมาก็ย่างกันสดๆเลยครับ ปลากดนะพี่น้องนะ ตัวสวยๆ จัดไปครับ บรรยากาศย่างปลาอยู่นี่นะครับริมน้ำเลย
เนี่ยมึงมีคนทั้งให้กินไปดีแล้วจาก บางคนหาเก่งแม่งเลย
มาเด้อพี่น้องปลากดของเราสุกแล้วร้อนๆเลยครับ
คนจะทำคลิปก็ทำคนจะคุย
ย่างปลากดกัน
ก็ทำ
มากินข้าวนำกันบัดนี้ ลองดูด้วยพี่วิน
อืม
พาพี่วินมากินปลา
สด สด
สดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่านี้ก็ไปกินในน้ำเลย ปิ้งปลากดร้อนๆ
มาครับก่อนไม่ได้กิน
มาเอาก่อนไม่ได้กินมัวแต่จับ
ครับ
มาคราวนี้ดีถ้าลมไม่แรงนี่ก็คือจะไม่ได้กินเนาะ
อ๋อ
ร้อนๆโอ้โหดูเนื้อเหลืองเนี่ย
อื ม
ลมเหมือนไม่ใช่ตรงนี้
จิ้มน้ำจิ้มนะครับวันนี้พี่ใหม่ตำน้ำจิ้มมาพร้อมนะ
อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เนี่ย อันนี้
จัดเลย
นี่เอาแกะนี่วินื
อ มหวานเจี๊ยบ
เนื้อปลากดมันหวานอยู่แล้ว
วินแกะนี่
สุดยอด นี่ของแท้เนี่ยพานใหม่เขาตำน้ำจิ้มมาพร้อมเลย <laughs> บอกว่าก่อนลงน้ำก่อไฟรอเลย <laughs> ของแท้
บอก
เออก่อไฟร้อนหนาว
ของแท้
โทรมาบอกกันบอกว่าตามน้ำจิ้มรอเลยว่ะ
ได้กินของแท้อยู่มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันข้าวเหนียวเราก็มีนะครับซื้อข้าวเหนียวมาด้วย
อืม
ข้าวเหนียว น้ำจิ้มจานใหม่คือแซ่บใช่ป่ะ
มันแซ่บเลยที่หลังไปหากินได้ นี่เนื้อปลาหวานต้องจิ้มน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มเจ้านี่
โอ้โห โอ้โหตรงนี้ปลากดเราย่างนานๆเนื้อมันจะกรอบ
แบบปลาบูนี่ปลาบู
เนื้อหวานมาก ปกติผมมาหาผมก็ไม่ได้ทำกินแบบนี้ พอมาหาปลาได้ปลาก็กลับบ้าน มาทำอยู่บ้าน มาแบบนี้ได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง
มันต้องมีมูมีพวกอยู่แล้วมันถึงพอได้มวนๆ
มัน มาคนเดียวมัน
จะไปคนเดียวงอแงขี้ข้านเนี่ยไม่อยากกินดอก
ไม่สนุกเนาะ
แซ่บปานไหนก็บ่อยากกินดอก
มันหวานเจี๊ยบเลยปลาดุกปลากด ปีนี้ตัวสวยนะเนี่ยปลากด ทุกปีที่แล้วนี่มานี่ตัวเล็ก เล็กกว่านี้นะ ปีนี้มีแต่ตัวสวยๆ ตัวรุ่นนี้ก็ ประมาณ6ตัวโลเนาะ
นี่กินเนี่ยหวานๆนะ